วันนี้หยุดจ้า มาจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไป พาไปอะไรนั้นไปดูไปเก็บอะไรทำอะไร เดี๋ยวเจอกันจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe ออนนี่
And just finally, Conrad, what are you doing with yourself these days?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ มีโอกาสหยุด งานวันหนึ่งเนาะ ก็เลยจะพา เพื่อนๆ พร้อมกับคนขับรถ ไปออกกำลังกายนะคะ ไปออกกำลังกายไปทำอะไรที่ไหนตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวมาไปกันค่ะ แต่ตอนนี้รถติดจ้าก็เลยเอากังหันลม แบบนี้มาฝากนะคะ
percent carving of New Zealand Rugby onto the stock exchange. Of course, Silver Lake wanting twelve point five percent uh, in exchange for three hundred eighty-seven million dollars.
อ่า รถติดมากๆเลยค่ะ
Uh, Forsyth Barr and the New Zealand Rugby Players Association have run the numbers, and they suggest that they eventually could uh, get more than um, what Silver Lake are offering.
เนาะ แต่ไม่ถึงกับ เหมือนกับติด อยู่เมืองไทยนะ คะแต่ ติดแค่
Um, perhaps not initially, they're not going to get that financial bump,
ยี่สิบสามสิบ นาทีนี่ก็ เขาก็บ่นกันอุบอิบแล้วนะคะ
um, but they would be able to put out some money to
ทีนี้เนาะ
similar amounts of money to uh, the provincial unions and everywhere else. But you look at the language used from
ขาออกเมือง ฝั่งทางนี้ก็ไม่ติดนะคะ
New Zealand Rugby yesterday
แต่ขาเข้าเมืองนี่เนาะ
in that statement, and, and basically accusing
รถขาเข้านี่จะติด
the N Z R P A of trying
มาก เลื่อนได้นิดหน่อยหนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงที่เขาปรับปรุงนะคะ และนี่ก็ออกจากตัวเมืองแล้วนะคะ ไปขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะ แต่ก็ยังเห็น อ่า อันนี้ก็ขาเข้านะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ค่อนข้างจะจะติดเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อ่า เสาร์อาทิตย์มันจะมีกิจกรรม กีฬาหรือว่าอะไร อ่า พวก ครอบครัวก็จะพาลูกหลานมา ทำ
ถึงแล้วนะคะจุดนี้ก็เนาะ
ไปจ้า ไปต่อกันเลยจ้า
วันนี้จะพาผู้ชายมาออกรอบค่ะ ครั้งแรกในรอบปีนี้นะคะ คน อ่า ไม่รู้ว่า จะได้คิวหรืออะไร ยังไงเนาะ อ่า ผู้ชายไปดูคิวไปดูอะไรอยู่ จะได้คิวไหมเนาะวันนี้ นี่แหละค่ะกอล์ฟคอร์ต เดี๋ยวไปกันจ้ะ
ลืมขากล้องมาเลยไม่ได้ภาพของตัวเอง เลยเป็นแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชายถ่ายไม่เอจับ
เมื่อกี้นี่หลุมแรกก็เสร็จไปแล้วนะคะ
วิดีโอไม่เป็น
ได้แปดคะแนนเท่ากันเนาะ นี่ก็ไปต่อหลุมที่สองจ้า วันนี้ก็ไม่มากมายหรอก ออกกำลังกายแค่เก้าหลุมเนาะ แก่แล้ว <laughs> แก่แล้วแล้วก็แก่เลี้ยว อาจจะมีเสียงปืนเสียงอะไรหน่อย เพราะว่าเขาเป็นตรงนู้นจะ อ่า ตรงฝั่งทางนู้นจะเป็นอะไรนะ ฝึกยิงเป้าอ่ะ ไปจ้า เดี๋ยวสรุปให้ดูนะคะวันนี้
Haha, six each. That's where I was aiming as well.
อืม
จ้าพอหลุมนี้เนาะเดินมาหาลูกกอล์ฟตัวเองก็เลยเจอเห็ดกลุ่มนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะก็ไม่ได้ได้ศึกษาดูว่านี่คือเห็ดอะไรกินได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยเก็บเอาภาพสวยๆมาฝากเนาะเห็นมันสวยงามก็เลยเอามาฝากมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าเผื่อบางท่านรู้เนาะว่าเคยเก็บเคยอะไรไหม
เฮ็ดหยังพี่น้อง
แต่เนี้ยมันเกิดกับตอไม้ที่เขาตัดลงนะ
กินได้บ่ฮึ
อ่าต้นไม้ใหญ่ๆแต่ดอกสวยสวยมากอืมนะคะแต่ก็ไม่ได้เอาไม่ได้อะไรมาหรอกคือจับขึ้นมาดูมันก็ขึ้นมาทั้งหมดเลยค่ะกลุ่มใหญ่ๆโอ้ยถ้าเกิดเอามาแกงก็คือสองดอกก็กินไม่หมดแล้วนะคะ
หลังคาก็ทำใหม่เมื่อเช้าเนี่ยทำหลังคาใหม่วันนี้ก็เลยพาคุณชายมาออกรอบนะคะ เดี๋ยวสรุปให้ดูกันค่ะ ว่าจะใครจะเก่งหรืออะไร ชนะกันกี่แต้มกี่อะไรเนาะวันนี้มาแค่เก้าหลุม ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะสรุปเป็นตัวเลขให้ดูเนาะว่าออนนี่จะบิดชนะสามีได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้สูสีอยู่จ้ะ
ถึงจะแพ้สองคะแนนนะคะ แต่การกินเราไม่แพ้ใครเลยนะคะ วันนี้เนาะมาแซ่บมาอร่อยกับตำซั่ว มาถึงบ้านก็จัดเลยค่ะ ถาดหนึ่งเบ้อเร่อเลย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังแรงใจที่ให้